สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาทบทวนการบวกจำนวนสองจำนวนที่มีผลบวกไม่เกินหนึ่งแสนแบบไม่มีทดกันนะคะ เฉลยแบบฝึกหัดหน้าที่ ยี่สิบแปด ข้อที่หนึ่ง นุ่นสะสมธนบัตรฉบับละ ห้าสิบ บาท วันละหนึ่งฉบับ ถ้านุ่นมีเงินสะสมอยู่ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท ในเวลาอีกเจ็ดวัน นุ่นจะมีเงินสะสมเพิ่มเป็นกี่บาท สามารถเขียนแบบรูปแสดงจำนวนเงินที่เพิ่มขึ้นในแต่ละวันได้ดังนี้ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย สองหมื่นสี่พันห้าร้อยห้าสิบ สองหมื่นสี่พันหกร้อย สองหมื่นสี่พันหกร้อยห้าสิบ สองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย สองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ สองหมื่นสี่พันแปดร้อย และ สองหมื่นสี่พันแปดร้อยห้าสิบ ดังนั้น นุ่นมีเงินสะสมเพิ่มขึ้นเป็น สองหมื่นสี่พันแปดร้อยห้าสิบ บาท ข้อที่สอง เล็กเล่นเกมเรียงคำภาษาอังกฤษ โดยในแต่ละด่านจะมีทั้งหมดเจ็ดคำ เรียงได้ถูกต้องจะได้คำละสามคะแนน ถ้าเล็กมีคะแนนสะสมอยู่ หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยห้าสิบเก้า คะแนน และในด่านนี้เล็กเรียงคำภาษาอังกฤษได้ถูกต้องทุกคำ เมื่อเล่นจบด่านนี้เล็กจะมีคะแนนสะสมเพิ่มเป็นกี่คะแนน สามารถเขียนแบบรูปแสดงจำนวนคะแนนที่เพิ่มขึ้นเมื่อตอบถูกในแต่ละคำ หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยห้าสิบเก้า หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยหกสิบสอง หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยหกสิบห้า หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยหกสิบแปด หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด และ หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยแปดสิบ ดังนั้น เล็กมีคะแนนสะสมเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยแปดสิบ คะแนน ในวันนี้คุณครูจะให้นักเรียนทบทวนบทเรียนเรื่องการบวกจำนวนนับที่มีผลบวกไม่เกินหนึ่งแสนจากหนังสือเรียนรายวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สามเล่มที่หนึ่งเล่มนี้กันนะคะ แบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ ประจำวันอังคารที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม เล่มหนึ่ง หน้าที่สามสิบห้า ข้อที่หนึ่งถึงสาม โดยทำลงในสมุดค่ะ ตัวอย่างการทำแบบฝึกหัดลงในสมุด คำชี้แจง ให้นักเรียนหาผลบวกของจำนวนที่กำหนดให้ต่อไปนี้ โดยให้นักเรียนเขียนเป็นขั้นตอนของการแสดงวิธีทำ และเขียนตอบด้วยตัวเลขไทยตามตัวอย่างต่อไปนี้ค่ะ ตัวอย่าง หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบเอ็ด บวก แปดพันสี่ร้อยสิบสาม ให้นักเรียนเขียนวิธีทำ แล้วเขียนตัวตั้งคือ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบเอ็ด บวก แปดพันสี่ร้อยสิบสาม เท่ากับ เก้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ ในบรรทัดของตัวบวกนะคะ ให้นักเรียนขีดเส้นใต้หนึ่งเส้น และในบรรทัดของผลลัพธ์ ให้นักเรียนขีดเส้นใต้สองเส้นค่ะ หลังจากนั้นเมื่อนักเรียนได้คำตอบแล้ว ให้เขียนตอบโดยการเขียนด้วยตัวเลขไทย เมื่อเสร็จหนึ่งข้อให้นักเรียนขีดเส้นใต้ปิดข้อค่ะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนหน้าที่ สามสิบห้า คำชี้แจงหาผลบวกต่อไปนี้ โดยให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดข้อที่หนึ่ง สอง และสาม ลงในสมุดตามตัวอย่างที่คุณครูได้กำหนดไว้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ